ไหนเคนจิ ไปตรงไหน เฮ้ย เคนจิจะพาไปไหนเอ่ย ไหน ไหนไหน ไหนสวัสดีครับ เอา
ไอ้หนูกอดมัม
อุ้ย อุ้ย อุ้ยน้องดีใจ ปะ ไหนวันนี้พี่โดมาทำอะไรครับพี่โดจะพามาทำอะไร ไหนน้องคุณวันนี้พามาทำอะไร
ดูคอ
เก็บไข่เหรอครับ อันนี้เป็ดของเรา อันนี้ไก่ โอ้ย ไหน เนื้อทีจีในเสียงไก่ไหนไก่ร้องยังไงไก่ร้องยังไง ไก่ร้องยังไง อาปิด ไหนพี่โดมาเก็บไข่แล้ว
จ้าจ้า จ้าจ้า
ไหนเด็กๆไหนเก็บไข่ น้องคุณพอแล้วครับ
อันนี้ไข่อยู่นี่ครับไข่อยู่นี่เอาเคนจีเก็บ
ไหนไหนไข่ไข่
เก็บใส่นี่ครับเก็บใส่ตะกร้าอุ้ยเก่งอ่ะตรงนู้นด้วยครับ
อ่าไหนนะคุณ
สวัสดีครับจะมา
โอ้ย
เคนโดพูดแล้ว
จะมาเก็บไข่นะครับ
ไหนครับ
เอาใหม่ครับ
ตอน
สวัสดีครับ
หัวครับผมจะมาเก็บไข่
ครับ
ผมมาช่วยป๊าป๊าเก็บไข่ครับ
วันนี้ครับผมจะมาเก็บไข่นะครับ
ไหนเคนจี
อืม
แล้ววันนี้ผมก็จะมา
อุ้ย เก็บไข่เหรอ หมดหรือยัง
เอาเดี๋ยวตรงนี้ลูกนึงเคนจีมาลูก
อย่าลืมกดซับ
ไหนเคนโดพูดอย่าลืมอะไรนะครับ
จะมาเก็บไข่นะครับ
อย่าลืมกด subscribe นะครับ
ตอนจบมา
มาเคนจีเก็บไข่ครับมีสองลูกเลยเพิ่งเป็นเพิ่งไข่เมื่อกี้เอา เอาเก็บครับ เก็บเร็วเก็บใส่ตะกร้าให้ป๊า โอเค เอาเก็บลูกนึง
อ๋อ
เราต้องเก็บไข่
เอาอีกลูกนึงเก็บมาใส่ตะกร้าเลยลูกเร็ว
กินใส่ตะกร้านี้นะครับ
อ่ะเก็บ เอาเก็บเร็วก้มเก็บนี่ลูกนี้
อย่าลืมกด
หัวเราะ
เอาเก็บเร็ว
อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม
เอาเก็บไข่ก่อน
ช่องของลูกด้วยนะครับ
อาจีป้าเก็บนะ
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง
อาเก็บนะ อ่านี่ เอาใส่ไว้
นี่นะครับ จบแล้วมัม
ครับ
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 เสียดายเคนโซไม่ได้มา
ใช่
เสียดายเคนโซไม่ได้มา
น้องเคนโซไม่ยอมมาด้วยเลยอุ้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 ย
เอาหนูเอาเคนโซไปเก็บข้างในครับ นี่เก็บเอา
น้องเคนจิหัวเราะเหรอ
เรื่องไทยไทยไปกินข้าว
คือไก่กินข้าวเหรอ
เอาไป
ป๊าป๊า
อ่าต้องสวัสดีครับดู
เดี๋ยววันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ วันนี้ วันนี้เหนื่อยแล้วนะครับ พรุ่งนี้จะทำ
<laughs> ไหนอย่าลืมอะไรนะครับ
อย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะครับวันนี้เหนื่อยแล้วครับพรุ่งนี้ วันนี้จะไปนอนแล้วครับ
อ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ดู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 
อยาก
ไหนเคนจิ เคนจิได้ไข่เหรอ เคนจิจะเอาไปล้างเหรอ ตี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  จ้าเอ๋ เคนโซทำอะไรครับ ทำอะไรอ่ะ ทำไมไม่ไปเก็บไข่อ่ะเคนโซครับ
เพราะ
เพราะว่า
เพราะว่าน้องฟูฟังบ้าน
โอ้น้องเคนโซสร้างบ้าน
ข้างบ้านก็มีประตูมิติ
เหรอครับ
มาเล่นเกมไหมครับ
เหรอครับระวังมดกัดนะ
น้องโคเจออันนี้อยู่
เดี๋ยวอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อยครับ
บ๊ายบาย
อืม